อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เจอกันในคาบวิทยาศาสตร์โลกดาราศาสตร์อีกแล้วนะคะ วันนี้มิตรก็จะมาสอนเนื้อหาที่ต่อเนื่องจากในคาบมิตรที่เราเรียนในครั้งที่แล้ว เกี่ยวกับอะไรคะหนึ่งคือโครงสร้างของโลก ก่อนที่เราจะเรียนโครงสร้างของโลก เราได้เรียนเกี่ยวกับวิวัฒนาการการเกิดโลก ซึ่งจะมีขั้นตอนในการเกิด ห้า ขั้นตอนอ่ะซึ่งนักเรียนได้เรียนไปแล้วนะวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับโครงสร้างของโลก ซึ่งโครงสร้างของโลกในครั้งที่แล้วมิตรได้สอนเกี่ยวกับโครงสร้างของโลกที่แบ่งออกเป็นสองประเภทจำได้ไหมคะหนึ่งคือโครงสร้างที่แบ่งจากอะไรคะ ส่วนประกอบทางเคมี ว่าโครงสร้างแต่ละชั้นนั้นมีส่วนประกอบทางเคมีหรือว่าธาตุทางเคมีมีอะไรบ้าง ต่อมาสองคือแบ่งจากอะไรคะ สมบัติเชิงกล ซึ่งสมบัติเชิงกลวันนี้เราจะมาเรียนนะคะ เกี่ยวกับโครงสร้างของโลกที่แบ่งตามคุณสมบัติเชิงกล ว่าแต่ละชั้นมีอะไรบ้าง ดังนั้นอันดับแรกส่วนประกอบทางเคมี ถ้ามิตรถ้าในข้อสอบมิตรถามว่า โครงสร้างของโลกที่แบ่งจากส่วนประกอบทางเคมีมีอะไรบ้าง นักเรียนจะต้องตอบได้คือหนึ่งมีอยู่คือเปลือกโลก ซึ่งเปลือกโลกของนักเรียนแบ่งออกเป็นสองประเภท คือเปลือกโลกทวีปและเปลือกโลกมหาสมุทร ซึ่งสองตัวนี้ให้จำเลยค่ะคำข้อสอบชอบถามว่าสองตัวนี้ระหว่างเปลือกโลกทวีปกับมหาสมุทรมีความแตกต่างกันยังไง อันนี้นักเรียนจะต้องไปจำได้แล้วนะ ในคาบที่แล้วเราได้สอนไปแล้ว ต่อมาชั้นที่สองคือเนื้อโลก เนื้อโลกมีส่วนประกอบของธาตุอะไรเป็นหลักบ้าง แล้วก็มาแก่นโลกหรือว่าแกนโลกตัวนี้นะคะ แต่ละชั้นสิ่งที่มิตรย้ำทุกครั้งเลย เวลาออกข้อสอบมิตรบอกแล้วว่า อะไรที่มิตรพูดย้ำย้ำย้ำแล้วย้ำอีกอ่ะ มันคือข้อสอบมาเลยนะคะ ดังนั้นตัวแรกคือเปลือกโลกทวีปกับเปลือกโลกมหาสมุทรแตกต่างกันยังไง หนึ่ง มหาสมุทรก็คืออะไรคะ อยู่ด้านล่างของทะเลหรือว่ามหาสมุทร เปลือกโลกทวีปคืออะไรคะ เป็นส่วนพื้นดินทั้งหมด สอง สิ่งที่แตกต่างกันหินของแต่ละอันที่เกิดขึ้น แล้วก็สารประกอบแต่ละชั้นก็แตกต่างกัน ตัวนี้ต้องจำให้ได้หมดเลยนะคะ ต่อมาอันที่สอง เนื้อโลก เนื้อโลกของเราประกอบด้วยสารประกอบอะไรบ้าง ตัวนี้ต้องไปจำนะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ แก่นโลกหรือว่าแกนโลก ตัวนี้ พวกนี้ทั้งหมดนะคะ อ่ะเนี่ยทั้งหมดตัวนี้นักเรียนจะต้องไปจำสารประกอบของเขาว่าเขามีส่วนประกอบของธาตุอะไรบ้างที่อยู่ในแต่ละชั้น เพราะออกในข้อสอบแน่นอน โอเคนะคะ ต่อมานักเรียนมาดูนะคะ ในวันนี้มิตรจะมาสอนเกี่ยวกับโครงสร้างของโลกที่เราแบ่งตามคุณสมบัติเชิงกล คุณสมบัติคุณคุณสมบัติเชิงกลในวันนี้นะคะ ที่มิตรจะมาสอนคืออะไรบ้าง หนึ่ง แต่ละชั้นมีสถานะเป็นอะไร สอง มีคลื่นอะไรที่สามารถผ่านแต่ละชั้นได้บ้าง ซึ่งก่อนที่เราจะมาเรียนแต่ละชั้นเราต้องมาดูคลื่นก่อนนะคะ หลักๆเลยหนึ่ง เขามีสถานะอะไร สอง เขาสามารถมีคลื่นอะไรที่เคลื่อนที่ผ่านแต่ละชั้นได้บ้าง โอเคนะ นี่คือเราแบ่งตามคุณสมบัติเชิงกล ก่อนที่เราจะไปดูว่าแต่ละชั้นมีคลื่นอะไร เราต้องมาดูก่อนว่าในโครงสร้างของโลกตัวนี้สามารถเกิดคลื่นอะไรได้บ้าง อ่ะ เรามาดูเลยนะคะ คลื่นในตัวกลางหรือว่าคลื่นที่เกิดขึ้นในโครงสร้างของโลกของเราจะมีคลื่นอยู่สองชนิด คือหนึ่ง คลื่นปฐมภูมิ เราแทนด้วยตัว P นะคะ P wave อ่ะ ถ้าพูดถึงปฐมภูมิมีมิตรจะใช้สัญลักษณ์คือตัว P เมื่อไหร่ที่พูดถึงทุติยภูมิ มิตรจะใช้สัญลักษณ์แทนด้วยตัวอะไรคะ S จำไว้เลยนะคะ ปฐมภูมิ P ทุติยภูมิมิตรใช้ S ดังนั้นคลื่นที่เกิดขึ้นในโครงสร้างของโลกของเรา ว่าคลื่นสองคลื่นเนี่ยมันสามารถผ่านชั้นใดได้บ้าง เราต้องมาเรียนรู้ก่อนค่ะว่าคลื่นสองคลื่นนี้มีลักษณะยังไงบ้างของแต่ละคลื่น อ่ะ เรามาดูเลยนะคะ คลื่นตัวแรก คลื่นปฐมภูมิ สัญลักษณ์เราแทนด้วยตัว P คลื่นปฐมภูมิตัวนี้เป็นคลื่นอะไรคะ เป็นคลื่นตามยาว คลื่นตามยาวนักเรียนจำได้ไหม คลื่นตามยาวคือยังไง จะต้องตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ ถ้าเมื่อไหร่เป็นคลื่นตามยาว อ่ะ จำได้ไหม คลื่นตามยาวตัวนี้ให้นึกถึงอะไรนักเรียนจำไหม มันยาวมันเป็นยังไงคะ มันขนานกับการเคลื่อนที่ ดังนั้นตัวนี้จำไว้เลยนะ คลื่นตามยาวคือขนานกัน อ่ะ จำไว้เลยนะคะ มันขนาน ถ้าพูดถึงคลื่นตามยาวให้นักเรียนนึกถึงอะไร เราเรียนตอนม ห้า แล้ว คลื่นตามขวาง คลื่นตามยาว คลื่นตามยาวนะคะ หรือว่ามันขนานกับการเคลื่อนที่ตัวนี้ ให้นึกถึงการสะบัดสปริง อ่ะ ให้นึกถึงสปริง มันจะเป็นการเคลื่อนที่ในสปริง เพราะสปริงของเราจะมีการผลัก ผลักไปผลักมา ดังนั้นมันก็จะเป็นไงคะ ลักษณะเช่นสปริงเราผลักไปเนี่ย มันไปกลับเนี่ย เห็นไหม มันขนานกันเห็นไหม อ่ะ เห็นไหม มันไป มันกลับ มันก็ขนานกับการเคลื่อนที่ของเรา เห็นไหมคะ อ่ะ เราเรียกว่าคลื่นตามยาว ต่อมาคลื่นตามยาวตัวนี้จำมาเลยนะคะ หรือว่าคลื่นปฐมภูมิตัวนี้สามารถผ่านได้ทุกสถานะ นี่คือหัวใจหลักเลย เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมาเรียนรู้ว่าแต่ละชั้นของโครงสร้างของเรามีสถานะอะไร แล้วเราต้องมาวิเคราะห์ว่าเนี่ยมันมีสถานะแบบนี้นะ คลื่นตัวนี้สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้ไหม ดังนั้นจำเลยนะคะว่าคลื่นปฐมภูมิหรือว่าคลื่น P ของเราสามารถเป็นไงคะ ผ่านได้ทุกสถานะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรคะ ของแข็ง ของเหลว หรือว่าแก๊ส เขาสามารถเคลื่อนที่ผ่านได้หมดเลย แล้วเขาบอกว่าคลื่นปฐมภูมิตัวนี้สามารถเกิดการเคลื่อนไหวแบบอัดขยาย เห็นไหมคะ อัดขยายตัวนี้มิตรบอกแล้วว่าให้นึกถึงอะไร สปริง เวลาเราผลักสปริงอ่ะ มันจะมีการอัดและขยายเกิดขึ้น อ่ะ และเขาบอกว่าคลื่นปฐมภูมิตัวนี้เป็นคลื่นที่สถานีวัดอะไรคะ แรงแรงสั่นสะเทือนสามารถตรวจจับได้ก่อนชนิดอื่น ความเร็วของเขาเกิดขึ้นประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลเมตรต่อวินาที จำไว้เลยนะคะว่าคลื่นปฐมภูมิตัวนี้สามารถทำให้เกิดการอะไรคะ การอัดและการขยายตัวของชั้นหินได้ อ่ะ หลักๆเลยที่นักเรียนจะต้องจำหัวใจหลักเขาเลยค่ะ หนึ่ง เขาเป็นคลื่นอะไร เป็นคลื่นตามยาว ให้นึกถึงสปริง มันจะมีการอัดและขยาย อ่ะ เราจะพูดถึงสปริงนะ มันจะต้องมีการอัดและขยาย ดังนั้นแปลว่าเวลามันเจอพื้นหินหรือว่าเจอพื้นดินพวกนี้มันจะส่งผลอัดและขยายของพื้นดินหรือพื้นหินตัวนั้น ต่อมาตัวที่สองที่นักเรียนจะต้องจำคือเขาสามารถผ่านได้ทุกสถานะ ไม่ว่าโครงสร้างของเรานั้นจะเป็นของแข็งของเหลวหรือว่าแก๊ส คลื่นตัวนี้สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้ทั้งหมด โอเคนะคะ นี่คือคลื่นปฐมภูมิ อ่ะ นี่คือลักษณะของเขาเห็นไหม เรานึกถึงสปริง เวลาเราผลักสปริง นักเรียนสังเกตดู ผลักสปริงปุ๊บ มันจะเกิดการอะไรคะ อ่ะ อัด แล้วมันก็เป็นยังไง ขยายออกไป เห็นไหม มันจะมีช่วงที่อัด เป็นไงคะ ช่วงที่อัดกันติดกัน แล้วก็เป็นช่วงอะไร ขยาย เห็นไหม ก็จะมีอัดขยาย อัดขยายไปเรื่อยๆ ดังนั้นจะมาเลยว่าถ้าเมื่อไหร่พูดถึงปฐมภูมิ ให้นึกถึงอะไร สปริง เพราะสปริงจะมีการอัดและขยายเกิดขึ้น เห็นไหม ลักษณะการเคลื่อนที่ของชั้นหินของเรา หรือว่าพื้นดินของเราเห็นไหมคะ มันก็จะมีลักษณะเป็นยังไง เห็นไหม ส่วนที่แคบๆตัวนี้แปลว่ามันเกิดการอะไรคะ อ่ะ นี่คืออัดตัว เห็นไหมคะ ปุ๊บ ต่อมาเห็นไหม ช่องตัวนี้มันกว้างขึ้น แปลว่าตัวนี้มันจะมีอะไรคะ มีการขยาย เห็นไหมคะ และช่วงตัวนี้ก็จะเป็นไงคะ อัดเหมือนกัน เห็นไหม ดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของคลื่นปฐมภูมิจะมีลักษณะคล้ายกับสปริง คืออัดขยาย อัดขยาย อัดขยาย พื้นดินหรือว่าการเคลื่อนที่ของชั้นหินก็เหมือนกัน เห็นไหมคะ หลักการง่ายๆเลย ปฐมภูมิสามารถผ่านทุกสถานะ นึกถึงสปริง สปริงจะเกิดอะไรคะ การอัดและขยายตัว โอเคนะ นี่คือลักษณะการเคลื่อนที่ของคลื่นปฐมภูมิอ่ะ ต่อมาตัวที่สองคือคลื่นทุติยภูมิ นักเรียนสังเกตดูนะคะ คลื่นทุติยภูมิตัวนี้เป็นคลื่นอะไร อ่ะ หลักๆเลยเขาบอกว่าอะไรคะ เป็นคลื่นตามขวาง ขวางคืออะไรคะ ตั้งฉาก อ่ะ ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่มันตั้งฉาก มิตรให้นึกถึงอะไรคะ เส้นเชือก เวลาเราสะบัดเช่นเส้นเชือกอ่ะ ให้นึกถึงเชือก เชือกของเราเราจะต้องมีการสะบัดใช่ไหมคะอ่ะ อ่ะเส้นเชือก เวลาเราสะบัดเชือกขึ้นเห็นไหม สะบัดเชือกลงเห็นไหมมันเป็นยังไงกันมันขวางการเคลื่อนที่เห็นไหมมันมันต้านการเคลื่อนที่การเคลื่อนที่ของเราจะเคลื่อนที่ไปด้านหน้าแบบนี้เสมอนะพอเราสะบัดเชือกขึ้นมันก็ขวางพอเราสะบัดเชือกลงมันก็ขวางเห็นไหมคะมันจะต่างกับคลื่นตามยาวคลื่นตามยาวคลื่นของเราเคลื่อนที่ไปด้านหน้าเหมือนกันแต่เวลาสปริงขยายมันขยายออกไปเวลามันอัดคือมันกลับมาแบบนี้เห็นไหมมันขนานกับเส้นนี้ไงดังนั้นเราเรียกว่าคลื่นตามยาวคือขนานแต่ถ้าคลื่นตามขวางพูดถึงขวางแปลว่ามันต้องตั้งฉากมันขวางการเคลื่อนที่อย่าลืมว่าการเคลื่อนที่ของเราจะต้องไปด้านหน้าเสมอโอเคนะคะนี่คือหลักการตัวแรกที่ต้องจำต่อมาตัวที่สองคลื่นทุติยภูมิคือสามารถผ่านเฉพาะตัวกลางที่เป็นอะไรเท่านั้นของแข็งเท่านั้นนี่คือจำไว้เลยเขาผ่านได้เฉพาะที่เป็นอะไรคะของแข็งเท่านั้นต่างกับอะไรคะปฐมภูมิปฐมภูมิสามารถผ่านได้ทั้งสามสถานะแต่ทุติยภูมิคือผ่านได้แค่สถานะเดียวคือของแข็งอะไรที่เป็นของแข็งทุติยภูมิผ่านได้หมดโอเคนะต่อมาเขาบอกว่าจะเกิดการตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ก็ นึกถึงเส้นเชือกอ่ะต่อมาเขาบอกว่าลักษณะคลื่นทุติยภูมิตัวนี้จะทำให้เกิดอะไรคะการคดโค้งคดโค้งเหมือนกับเวลาเราสะบัดเส้นเชือกนั่นเห็นไหม สะบัดเส้นเชือกมันเป็นยังไงมันก็ต้องเป็นยังไงคะขึ้นและลงเห็นไหมคะเหมือนเชือกของเราเวลาเราสะบัดอ่ะ มันหินมันก็จะเกิดการอะไรคะคดโค้งเหมือนกันลักษณะเชือกของเราเวลาเราสะบัดมันก็เกิดการคดโค้งเหมือนกันนี่คือหลักการที่นักเรียนจะต้องจำนะดังนั้นสรุปให้ค่ะทุติยภูมิหนึ่งคือเป็นคลื่นตามขวางนึกถึงเส้นเชือกเส้นเชือกต้องสะบัดอะไรคะขึ้นลงลักษณะเป็นยังไงคะคดโค้งและทุติยภูมิตัวนี้สามารถเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่เป็นอะไรคะของแข็งได้เท่านั้นนี่คือลักษณะคลื่นทุติยภูมิเรามาดูรูปภาพกันเห็นไหม เวลาเราสะบัดเห็นไหมเหมือนกับสะบัดสปริงอะสะบัดขึ้นอ่ะลักษณะสปริงสะบัดขึ้นอ่ะสะบัดลงเห็นไหม อ่ะเห็นไหมมันก็เป็นลงขึ้นแบบนี้เป็นลักษณะแบบนี้ลักษณะคลื่นอ่ะเหมือนกับเส้นเชือกเหมือนกันเวลาเราสะบัดเชือกเนี่ยลงขึ้นลงแบบนี้เหมือนสะบัดเส้นเชือกเหมือนกันก็เกิดการคดโค้งดังนั้นจะมาเลยค่ะว่าถ้าเป็นทุติยภูมิต้องเป็นคลื่นอะไรขวาง ตามขวางจำได้ไหมอ่ะเป็นคลื่นตามขวางอ่ะ ต่อมานึกถึงอะไรสะบัดเชือก อ่ะไอ้นึกถึงการสะบัดเชือกหรือว่าเส้นเชือกของเรานั่นเองเวลาสะบัดเชือกมันจะต้องเป็นยังไงลักษณะขึ้นลงขึ้นลงเป็นไงอ่ะนี่คือลักษณะทุติยภูมิและสามารถเคลื่อนที่ผ่านที่เป็นของแข็งได้เท่านั้นนี่คือหลักการนะคะอ่ะ ดังนั้นเรามาดูโครงสร้างแต่ละชั้นว่า มีอะไรบ้างที่สามารถเคลื่อนที่ผ่านแต่ละชั้นได้ ซึ่งแต่ละชั้นของเราตอนนี้นักเรียนเห็นไหมคะหนึ่งคือนักเรียนจะต้องเรียนคือหนึ่งคืออะไรคะอ่ะมีฐานธรณีภาค มัชฌิมภาค แกนโลกชั้นนอก แกนโลกชั้นใน นี่คือลักษณะสิ่งที่เราจะต้องเรียนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างอ่ะแล้วเรามาดูแต่ละลักษณะและวิเคราะห์กันว่าแต่ละชั้นคลื่นอะไรสามารถเคลื่อนที่ผ่านได้บ้างอ่ะนักเรียนมาดูตัวแรกนะที่เราแบ่งออกไป ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เขาถามว่าโครงสร้างของโลกที่แบ่งตามอะไรคะ สมบัติเชิงกล จำมาเลยนะคะ มีอยู่ห้าตัว หนึ่งคือธรณีภาค สองคือฐานธรณี สามมัชฌิมภาค สี่แกนโลกชั้นนอก ห้าแกนโลกชั้นใน นี่คือแบ่งได้ห้าตัว และนักเรียนจะต้องบอกได้ว่าแต่ละชั้นมีสถานะเป็นอะไร และมีคลื่นอะไรเคลื่อนที่ผ่านได้บ้าง จำมาเลยนะ หัวใจหลักของเขาในเรื่องนี้ สิ่งที่นักเรียนจะต้องบอกได้ในแต่ละชั้นคือมันประกอบด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง ธรณีภาค สอง ฐานธรณี สาม มัชฌิมภาค สี่ แกนโลกชั้นนอก ห้า แกนโลกชั้นใน และแต่ละชั้นนี้มีสถานะเป็นอะไร คือของแข็งของเหลวหรือว่าแก๊ส โอเคนะ จะต้องบอกได้ และจะต้องวิเคราะห์ได้อีกว่าแต่ละชั้นมีสถานะเป็นเนี่ยของแข็งของเหลวแก๊ส มีคลื่นอะไรที่สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้บ้าง ซึ่งคลื่นของเรามีสองตัวคืออะไรคะ ปฐมภูมิกับทุติยภูมิ นี่คือหลักการ จำให้ดีนะ อ่ะ และในคลื่นของเราเราจะจำสัญลักษณ์เขานะ ดังนั้นจำให้ดีว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นอะไรคะ ปฐมภูมิใช้ P ทุติยภูมิใช้ S จำสัญลักษณ์ให้ด้วยบางทีเขาอาจจะไม่ได้เขียนคลื่นปฐมภูมิทุติยภูมิ แต่เขาใช้เป็นตัวแปรคลื่น P คลื่น S ดังนั้นต้องจำให้ได้นะ ปฐมภูมิคือ P ทุติยภูมิคือ S โอเคนะคะอ่ะดังนั้นเรามาดูลักษณะของคลื่นแต่ละชั้นกันเลยอ่ะ มาดูชั้นแรก ชั้นที่หนึ่งคือธรณีภาค ธรณีภาคคือส่วนที่อยู่ด้านไหนคะ เนี่ยอยู่ด้านบนสุดนะ ตอนนี้เราพูดถึงธรณีภาค ส่วนที่อยู่บนสุด อ่ะ เรามาดูธรณีภาคกัน เขาบอกว่าธรณีภาคตัวนี้เป็นชั้นโครงสร้างที่อยู่ยังไงคะ นอกสุดของโลก จำมาเลย ภายนอกสุดของโลก ซึ่งประกอบด้วยอะไร ประกอบด้วยเปลือกโลกและเนื้อโลกตอนบนสุด ดังนั้นสถานะของเขา เขาประกอบด้วยเปลือกเห็นไหม เป็นส่วนที่ห่อหุ้ม ดังนั้นสถานะของเขาจึงเป็นอะไรคะ มีสถานะเป็นของแข็ง อ่ะ มีสภาพแกร่ง แข็งแกร่ง อ่ะ มีความหนาประมาณ สองจุดเก้า กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร อ่ะ ความลึกของเขาลึกประมาณเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อย กิโลเมตร และอันดับแรกสิ่งที่นักเรียนต้องจำคือสถานะเขาเขาเป็นของแข็งอ่ะ ดังนั้นคลื่นอะไรที่เคลื่อนที่ผ่านเขาได้บ้าง จำเลยว่า หนึ่ง ปฐมภูมิผ่านได้ทุกสถานะ ทุติยภูมิเป็นของแข็งเท่านั้น ดังนั้นแปลว่า ธรณีภาคมีคลื่นอะไรผ่านได้บ้างคะ ก็คือคลื่นอะไรทั้งประถมภูมิและทุติยภูมิ ดังนั้นมิเขียนสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ คือผ่านได้ทั้ง S และ P ผ่านได้ทั้งสองตัวเลย โอเคนะ นี่คือลักษณะการเกิดของเขาอ่ะ จำนะตัวแรกมีลักษณะเป็นอะไรคะ ของแข็งคลื่นที่ผ่านได้คือผ่านได้ทั้งสองตัว ทั้งปฐมภูมิและทุติยภูมิ นี่คือลักษณะธรณีภาค อ่ะ ต่อมาตัวที่สองนะ อ่ะ ตัวที่สองคืออะไรคะ ฐานธรณี ฐานธรณีเขาบอกว่าอยู่ถัดลงมาจากธรณีภาค อ่ะ ซึ่งประกอบด้วยอะไร อ่ะ เป็นโครงสร้างที่อยู่ถัดลงมานะคะ จากธรณีภาค เป็นชั้นที่สอง อันนี้คือชั้นที่สองแล้วนะ เพราะธรณีภาคของเราเป็นชั้นที่หนึ่ง โอเคนะคะ แล้วเขาบอกว่าเป็นส่วนประกอบที่มีเนื้อโลกตอนบน สถานะของเขาก็เป็นอะไรคะ เป็นของแข็ง แต่ของแข็งที่มีลักษณะที่แตกต่างกัน ธรณีภาคเป็นของแข็งที่เป็นของแข็งแกร่งหรือว่าของแข็งที่แข็งมาก แต่ลักษณะของฐานธรณีตัวนี้ก็เป็นของแข็ง เป็นของแข็งลักษณะพลาสติก อ่ะ มีสภาพคล้ายๆกับพลาสติก ของแข็งที่เป็นพลาสติก แต่ถ้าพูดถึงธรณีภาคตัวนี้มันก็คล้ายๆกับเหล็กเห็นไหม เป็นของแข็งเหมือนกัน แต่นี้ลักษณะเหมือนอะไรคะ ของแข็งที่เป็นพลาสติก อ่ะ ดังนั้นเขาเป็นของแข็งเหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่เราต้องจำเลยค่ะ ว่าอะไร อะไรสามารถเคลื่อนที่ผ่านเขาได้ ถ้าเขาเป็นของแข็ง ก็ผ่านได้ทั้งอะไรคะ ทุติยภูมิและประถมภูมิ อ่ะ ผ่านได้ทั้งสองตัวเลยนะคะ ทั้งปฐมภูมิและทุติยภูมิ เพราะทั้งสองตัวปฐมภูมิผ่านทุกสถานะ ทุติยภูมิผ่านเฉพาะของแข็ง ดังนั้นแปลว่าอันนี้เป็นของแข็ง ดังนั้นแปลว่าคลื่นทั้งสองก็สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้ แล้วเขาบอกว่าความหนาของเขามีประมาณเฉลี่ยคือ สามจุดสาม กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ความลึกของเขาประมาณ หกร้อยหกสิบ กิโลเมตร เขาบอกว่าคลื่นการเคลื่อนไหวของคลื่นชนิดนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนความเร็วไม่สม่ำเสมอขึ้นอยู่กับเขตความเร็วของเขา ดังนั้นเขาจะมีเขตความเร็วอยู่สองเขต คือเขตความเร็วต่ำและเขตการเปลี่ยนแปลง อ่ะ เรามาดู เขตความเร็วต่ำคือเป็นเขตที่อยู่ที่ความลึกประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบ นะคะ มีคลื่นอะไรเคลื่อนที่ผ่านได้บ้าง อ่ะ ก็คือคลื่น P กับคลื่น S ทั้งปฐมภูมิและทุติยภูมิ แต่ความเร็วตัวนี้จะเป็นยังไงคะ ถ้าผ่านเขตความเร็วต่ำ ความเร็วเขาจะลดลง เนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากอันนี้เป็นของแข็งที่เขาความเร็วต่ำ คลื่นตัวนี้เคลื่อนที่ได้ต่ำ เพราะเขามีสองเขตนะในชั้นเดียวกัน เพราะอะไร เพราะลักษณะของแข็งของเขาเป็นของแข็งเนื้ออ่อน อ่ะจะทำให้เป็นไงคะของแข็งเนื้ออ่อนซึ่งเกิดจากอุณหภูมิที่สูงมากจะทำให้แบบธาตุบางส่วนประกอบตัวนี้หลอมละลายกลายเป็นแมกมาจึงทำให้คลื่นทั้งสองตัวนี้มันเคลื่อนที่ผ่านได้ช้าลง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผ่านเขตที่มีการเปลี่ยนแปลงคลื่นสองตัวนี้ก็ผ่านได้เหมือนเดิมค่ะแต่ความเร็วจะเป็นไงคะเพิ่มขึ้นแต่อัตราเร็วจะเป็นไงคะไม่สม่ำเสมอเนื่องจากบริเวณนี้มีโครงสร้างที่เป็นแร่ที่เขาเป็นของแข็งอ่ะมันจึงผ่านได้เร็วดังนั้นสรุปง่ายๆเลยว่าถ้าเป็นกรณีที่เป็นเนี่ย ฐานธรณีตัวนี้คือมันจะแบ่งเป็นสองเขตคือเขตความเร็วต่ำกับเขตการเปลี่ยนแปลงเขตความเร็วต่ำคือบริเวณที่เป็นลักษณะของแข็งแต่เป็นของแข็งเนื้ออ่อนดังนั้นแปลว่าถ้ามันลักษณะมันอ่อนๆแล้วมันจะเป็นเหลวแล้วอะแปลว่าคลื่นทั้งสองตัวนี้เคลื่อนที่เป็นไงคะได้ความเร็วลดลงเพราะอย่าลืมว่าทุติยภูมิเคลื่อนที่ที่เป็นของแข็งถ้าเมื่อไหร่มันมีลักษณะอ่อนน่ะแปลว่ามันก็เคลื่อนที่ได้ช้าขึ้นใช่ไหมคะมันเกือบจะเคลื่อนที่ไม่ได้แล้วต่อมาถ้าเป็นเขตการเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่ส่วนประกอบเขาจะเป็นแร่ดังนั้นจะส่งผลให้อัตราเร็วว่าความเร็วของเขาทั้งทุติยภูมิและปฐมภูมิสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนี่คือลักษณะการเคลื่อนที่แต่ละเขตนะคะอ่ะ นี่คือความเร็วแต่ละเขตเห็นไหมต่ำลงโอเคนะนี่นี่ผ่านเลยนะคะต่อมาชั้นถัดมาค่ะคือชั้นมัชฌิมภาคตัวนี้เป็นชั้นที่เท่าไหร่แล้วที่สามก็อยู่ถัดจากอะไรอยู่ใต้ฐานธรณีซึ่งฐานธรณีเราเป็นชั้นที่สองเขาบอกว่า จะเป็นส่วนประกอบอะไรคะส่วนของเนื้อโลกตอนล่างอ่ะสถานะของเขาเป็นอะไรเป็นของแข็งเหมือนกันดังนั้นแปลว่าคลื่นอะไรสามารถเคลื่อนที่ผ่านได้ทั้งอะไรคะทั้งประถมภูมิและทุติยภูมิสามารถเคลื่อนที่ผ่านได้ทั้งสองตัวเลยเพราะเป็นของแข็ง เขาบอกว่าเขาจะมีความหนาเฉลี่ยประมาณ ห้าจุดห้า กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรมีความลึกประมาณเท่าไหร่คะหกร้อยหกสิบถึงสองพันเก้าร้อย กิโลเมตรเขาบอกว่าคลื่นตัวนี้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอเพราะมันมีลักษณะเป็นของแข็งเนาะต่อมาตัวที่สี่คืออะไรคะแก่นโลกชั้นนอกแก่นโลกชั้นนอกตัวนี้เป็นตัวที่อยู่ใต้อะไรคะมัชฌิมภาคคือใต้อันที่สามดังนั้นต้องเรียงลำดับได้แล้วนะมีลักษณะเป็นอะไรเนี่ยแตกต่างกันแล้วลักษณะของเป็นอะไรคะของเหลวดังนั้นถ้าเป็นของเหลวหมายความว่า ทุติยภูมิผ่านได้ไหมทุติยภูมิผ่านไม่ได้เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าชั้นนี้จะเป็นชั้นเดียวเห็นไหมเกิดที่เรานับมาสี่ชั้นเห็นไหมคะแปลว่าชั้นแก่นโลกชั้นนอกเป็นคลื่นชั้นเดียวที่ทุติยภูมิไม่สามารถผ่านได้เพราะอย่าลืมว่าทุติยภูมิผ่านคือที่เป็นอะไรคะสถานะจะต้องเป็นอะไรของแข็งเท่านั้น แต่อันนี้มันเป็นของเหลวดังนั้นแปลว่าอันเนี้ยผ่านไม่ได้ดังนั้นแปลว่าคลื่นที่ผ่านได้มีคลื่นเดียวคืออะไรคะประถมภูมินี่คือลักษณะ จำไว้เลยนี่คือลักษณะ อ่ะ ดังนั้นเขาบอกว่ากรณีที่คลื่นปฐมภูมิผ่านนะคะ เขาจะผ่านด้วยความเร็วลดลงอย่างฉับพลัน จากนั้นความเร็วเขาจะเป็นไงคะ เพิ่มขึ้น ดังนั้นจำไว้เลยว่าชั้นนี้อะไรคะ ทุติยภูมิไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้ เพราะมันมีสถานะเป็นของเหลว นี่คือลักษณะสำคัญ ต่อมาชั้นสุดท้ายคืออะไรคะ แก่นโลกชั้นใน เป็นส่วนที่อยู่ในสุดของโลก มีสถานะเป็นอะไร เป็นของแข็ง ดังนั้นหมายความว่าทุติยภูมิและปฐมภูมิเป็นไงคะ สามารถเคลื่อนที่ได้ เคลื่อนที่ผ่านได้ นี่คือสถานะของเขา ดังนั้นตอนนี้ต้องจำให้ได้แล้วนะ สถานะแต่ละตัวว่าแต่ละตัวมีสถานะเป็นอะไรบ้าง โอเคนะ ดังนั้นมามิสมาสรุปให้อีกรอบหนึ่งเนาะ เกี่ยวกับเกี่ยวกับอะไร การแบ่งโครงสร้างตามสมบัติเชิงกล อันดับแรกธรณีภาค ธรณีภาคคือชั้นบนสุดเป็นอะไรคะ เป็นของแข็งแบบของแข็งแกร่งมากเลย อันนี้เป็นของแข็ง อ่ะ อันนี้เป็นของแข็งสถานะเป็นของแข็ง คลื่นอะไรสามารถเคลื่อนที่ผ่านได้บ้าง อ่านักเรียนมาดูอย่าลืมนะคะ สัญลักษณ์เขาเหมือนเดิมนะ ถ้าเป็นทุติยภูมิคือ S ปฐมภูมิคือ P อ่ะจำไม่ดีนะ ประถมภูมิคือ P อ่ะจำสัญลักษณ์ให้ดี ประถมภูมิ อ่ะ ประถมภูมิ คืออะไรคะ คือ P ทุติยภูมิ ทุติยภูมิคืออะไร คือ S นี่คือลักษณะที่นักเรียนจะต้องจำ ดังนั้นแปลว่าตัวนี้ผ่านทั้งอะไรคะ P และ S โอเคไหม ต่อมาอันที่สอง ฐานธรณีเป็นอะไรคะ ของแข็งแต่เป็นของแข็งที่เป็นพลาสติก อ่า จำได้ไหม เป็นของแข็งที่เป็นพลาสติก ดังนั้นมันจะมีเขตอยู่สองเขต คือเขตความเร็วต่ำ เขตความเร็วต่ำคือส่วนใหญ่จะประกอบด้วยอะไรคะ คือเป็นของแข็งเนื้ออ่อน แล้วก็จะเป็นเขตความเร็วเปลี่ยนแปลง คือเป็นพวกแร่ซะส่วนใหญ่ จึงทำให้มันเคลื่อนที่ได้เร็ว ดังนั้นแปลว่าตัวนี้ผ่านได้ทั้งสองตัวเหมือนกัน ต่อมาถ้าเป็นมัชฌิมภาค มัชฌิมภาคก็มีลักษณะเป็นอะไรคะ เป็นของแข็งเหมือนกัน ของแข็งคืออะไรเคลื่อนที่ผ่านได้บ้าง คือ P กับ S อ่า ต่อมาแก่นโลกชั้นนอกเป็นอะไร อันนี้เป็นของเหลว เห็นไหม ตัวนี้จะแตกต่างจากกลุ่มอื่นเลย ตัวนี้จะเป็นของเหลว อ่ะ เป็นของเหลว อะไรเคลื่อนที่ผ่านได้ มีแค่ตัวเดียวค่ะ คืออะไรคะ ปฐมภูมิ เพราะทุติยภูมิไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้ เพราะเคลื่อนที่ผ่านได้เฉพาะที่เป็นของอะไรคะ ของแข็ง แต่นี่เป็นของเหลว ต่อมาอันนี้เป็นของอะไรคะ ของแข็ง เห็นไหม จะต้องประกอบด้วยอะไรคะ P กับ S อันนี้ต้องจำให้ได้หลักการเลยจะต้องจำให้ได้เพราะในข้อสอบต้องถามอยู่แล้วแหละมันเป็นพื้นฐานของเรื่องนี้โครงสร้างโลกเนาะดังนั้นสิ่งที่ต้องจำของโครงสร้างโลกคือถ้าแบ่งตามสารประกอบจะต้องจำว่าแต่ละชั้นประกอบด้วยสารอะไรแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบ่งตามอะไรคะโครงสร้างของโลกตามสมบัติเชิงกลนักเรียนก็ต้องจำให้ได้ว่าแต่ละชั้นมีสถานะอะไรและมีคลื่นอะไรเคลื่อนที่ผ่านได้บ้างต้องเขียนได้หมดแล้วนะนี่คือหลักการอ่ะนักเรียนมาดูลักษณะคลื่นที่เกิดขึ้น เห็นไหม คลื่นที่เกิดขึ้นนักเรียนดู อ่ะ P คืออะไรคะ P คือปฐมภูมิ S คืออะไรคะทุอ่ะ P คือปฐมภูมิ S คือทุติยภูมิและนักเรียนดูเส้น เห็นไหมพวกนี้ผ่านได้หมดเลยเห็นไหมคะสองเส้นนี้มีทั้งหมดเลยแต่จะมีแค่ชั้นเดียวเห็นไหมที่ไม่มีอะไรไม่มี S และจะเกิด S อะไรที่ชั้นตัวนี้เห็นไหมคะนี่คือลักษณะการเกิดเห็นไหมดังนั้นนักเรียนสังเกตดู P เนี่ย P แปลว่าทุกชั้นตัวนี้จะมีอะไรคะทุติยภูมิ P คืออะไรคะปฐมภูมิแปลว่าทุกชั้นสามารถเกิดอะไรคะปฐมภูมิได้หมดแต่ชั้นที่เกิดทุติยภูมิจะมีชั้นเดียวที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้คืออะไรคะแก่นโลกชั้นนอกอ่ะเพราะมันมีสถานะเป็นอะไรของเหลวแปลว่าชั้นนี้ไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้ที่เหลือเป็นอะไรหมดเลยคะของแข็งนี่คือสถานะการเกิด นี่คือหลักการนะการแบ่งโครงสร้างของโลกตามสมบัติเชิงกลดังนั้นตอนนี้นักเรียนจะต้องรู้แล้วเนาะว่า แต่ละโครงสร้างมีอะไรบ้างหลักๆเลยถ้าเมื่อไหร่ที่แบ่งตามสารประกอบเคมีนะนี่คือสารประกอบ อ่ะสารประกอบทางเคมี อันดับแรกนักเรียนต้องตอบได้ว่าแต่ละอันประกอบด้วยอะไรบ้างอ่ะแต่ละชั้นประกอบด้วยสารประกอบอะไรบ้างเพราะมันพูดถึงสารประกอบเคมีอ่ะต่อมาถ้าเมื่อไหร่พูดถึงการแบ่งคือสมบัติเชิงกล อ่ะสมบัติเชิงกลคืออันดับแรกนักเรียนจะต้องรู้ว่าแต่ละตัวมีสถานะอะไร สถานะเขานะคะว่าสถานะเขาคืออะไรและแต่ละตัวมีคลื่นอะไรเคลื่อนที่ผ่านได้บ้าง อ่ะคลื่นของเราก็มีอะไรคะ ปฐมภูมิกับทุติยภูมิดังนั้นนักเรียนจะต้องบ่งบอกได้แต่ละชั้นโอเคนะนี่คือเกี่ยวกับโครงสร้างของโลกซึ่งเป็นหลักการง่ายๆที่นักเรียนน่าจะจำได้เพราะเรื่องนี้มิดออกข้อสอบก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นให้นักเรียนพยายามไปทบทวนบทเรียนนะคะ เดี๋ยวคาบถัดไปเดี๋ยวเราจะมาเจอในคาบมิตร เดี๋ยวมิตรจะมาทบทวนเนื้อหานี้ให้ฟังอีกรอบแต่อาจจะไปอย่างรวดเร็ว และพอทบทวนเนื้อหาเสร็จอาจจะให้นั่งทำงานใบงานอีกหนึ่งใบในคาบเรียนนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามมิตรในไลน์ส่วนตัวได้ตลอดนะ ถ้าไม่มีอ่ะถ้ามีคำถามอะไรที่ทำโจทย์อะไรไม่ได้หรือว่าส่วนไหนที่นักเรียนไม่เข้าใจอยากได้ความรู้เพิ่มเติมพวกนี้ก็สามารถสอบถามได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้มิตรก็ขอจบการสอนเกี่ยวกับโครงสร้างของโลกที่แบ่งตามสมบัติเชิงกลเพียงแค่นี้นะคะเราเจอกันใหม่ในคาบถัดไปนะคะวันนี้ก็สวัสดี